โมเมนต์อบอุ่นหัวใจ น้องปีใหม่ตัวแทนครอบครัวยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุล จนเจ้าตัวกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่ทำเอาแฟนๆ ทั่วทั้งโซเชียลน้ำตาซึมไปตามๆกัน เมื่อนนกุลชานนท์สันตินทรกุลได้รับเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดน่ารักจากครอบครัวของนนกุลและน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่คนสวย แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ในคลิปถูกแชร์ว่อนโลกออนไลน์ น้องปีใหม่เดินถือเค้กวันเกิดเข้ามาหา พี่นนกุลด้วยรอยยิ้มสดใส ขณะที่แอฟยืนอยู่เคียงข้าง ส่งสายตาอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ทำเอาบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความซึ้งใจ ทันทีที่นนกุลเป่าเทียนบนเค้กเสร็จ น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวด้วยความตื้นตันใจ ก่อนที่น้องปีใหม่จะเข้าไปอิงไหล่พร้อมโอบกอดเบาๆ เพื่อให้กำลังใจ ทำเอาทุกคนในห้องและแฟนๆ ที่ได้เห็นคลิปประทับใจไปตามกัน แฟนคลับต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมาก นนกุลน้ำตาไหล เราก็ไหลตามเลย น้องปีใหม่น่ารักมาก ความสัมพันธ์ที่สวยงามแบบนี้หายากจริงๆ ความสนิทสนมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะนนกุลเคยร่วมงานและช่วยกิจกรรมกับคุณแม่แอฟและน้องปีใหม่หลายครั้ง จนกลายเป็นคนสนิทของครอบครัวนี้ไปแล้ว ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของช่องเรา วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ